ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเองต้นกล้ากับช่องลูกิ MTP เองนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Valorant ใน EP ที่ 3 นะครับ ก็ส่วน EP นี้ก็จะต่อจากแมตช์ที่แล้วเลยนะครับ ที่ไปเจอเด็กผู้หญิงหรือทอมไม่รู้ที่เล่นเก่งใช้ได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละชนะมาเป็นการคัด rank ในโหมดปกติ unrated นะครับ เพราะว่าผมอย่างที่กล่าวไปคลิปที่แล้ว EP ที่แล้วก็คือผมได้ทำการคัด rank สมัครรหัสใหม่เพื่อจะมาเล่นกับเพื่อนนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะ smurf แต่อย่างใดนะครับ ก็ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยครับผม Let's go ก็ขออภัยในคำหยาบคายนะครับ ความเดิมตอนที่แล้ว
Right here.
คืออะไร
One enemy remaining.
สวย สวย
ทำเหี้ยอะไรนะ
One enemy remaining.
Trained you.
Flawless.
เฮ้ย เฮ้ย
Defenders win.
รู้ได้ไงวะ
Fought. Never had a doubt.
หัวสองใน smoke
อ๋อแบบเออเหรอโอ้แอตตาเวลนะแค่นี้ได้ไม่เป็นหรอกถ้าเกิดไม่ smurf นะ ถ้าเกิดแอตตาเล่นเวลแค่นี้น่ากลัวเหมือนกันใน rank แล้วก็ในนี่ด้วย เพราะแม่ง smurf แม่งแน่
Scanning ahead.
แล้วกูไปยิงอะไรอ่ะ เออช่างมันแล้วกัน
A fine
อะไรอ่ะ มันเวลหนึ่ง
โอ้ยยังอยู่ข้างบนนะสัตว์เตะอยู่ข้างบนวอนั่งบนน้ำแข็งเห็นไหมข้างบนอ่ะ
Spike carriers dead. You're done.
ไปยืนไหน
Spike down A. One enemy remaining.
เราไม่ใช่ไฟบุกใช่ไหม
I got the spike.
ไฟบุกเราไฟบุกเราไฟบุก
เอ้าแล้วใครเป็น spike
ล็อกข้างบนไว้ล็อกข้างบนซ้ายไว้
นี่ไงมันอยู่ข้างบน
Last player standing.
ไว้ไปเก็บ skin ต้องจบสกาย
เก็บอะไร
เออข้างหน้านั่นน่ะเออโค้ดอ่ะเออ
โอ้ลองดีกันเออดันเลยนะ
เอางงไปดูมาร์คเลยสักคนโอ้
No way! We're the same!
ซื้อทนายมาเล่นเลยทนายราคาถูกกับเพื่อน
กูเล่นไม่ค่อย snipe ไม่ค่อยเป็นอ่ะ
เฮ้ยกูเองกูฝึกแม่งทุกปืนอ่ะแต่กูยิงได้อยู่นะ
มาเชียร์มันสับไวกว่าออฟอ่ะ
แต่อุ้ย
เป็นไงวะ
เวเพตกไหนเจ็ดวะ
Launching smoke. Taken down.
เดี๋ยวนะ
Like butter, baby.
มันยืนอะไรมันอ่ะ
One enemy remaining.
Three. Okay. Time for a protein shake.
ได้ไหน
มันจะตายแล้วเจ็ดอ่ะอยู่ในร้าน
Now we're cooking.
สวย
Healing you.
Enemy down.
ทำไมมันวิ่งอย่างนั้นให้มึงยิงหัวง่ายๆเลยวะ
มึงโง่เหี้ย
อ้าวโอเคเอ
That's three.
มันน่าจะอยู่ใน site เหมือนเดิม
Smoke's down. Stim beacon down.
กูปล่อยโดนกูปล่อยโดน
ใคร
Spike planted.
I've got your trail.
One enemy remaining.
Reloading.
โอ้ยง่ายไปไหมอ่ะ
skin อะไรอ่ะโอ้ skin ฟรีหมดเลย
Scanning ahead. Reloading.
แล้วกูเข้าไปเลยนี่เป็นไง
พี่คือ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยทีมเดียวกันเอง
Plant the spike.
ลองแต่
Enemy spotted A.
อยู่บนหัวมึงตัวนึงเตก
โอเค
โอ้โหมันใช้สไนกูโยนดิเราแม่งลง
Right here. Still got it.
One enemy remaining.
That's three.
อยู่บนหัวมึงแค่นั้นแหละ
ตายคู่เฮียไม่ต้องรอหรอกสัตว์
คุณต้องกดอย่างนั้นอ่ะระยะไกลอ่ะ
Launching smoke.
กูกดเด้งลูกแล้วนะโอ้ไอตาไข่ไอตาเรามันดิ
One enemy remaining.
ไกลอยู่กลาง
โอเคโอเค
มิดอยู่มิด
Reloading.
สวย
เอง
Still in sight.
โอ้ยมีทุกอย่างยิง
ไอ้ยีมัน
กูจะมุ่งกูจะมุ่งทุกอย่าง
ลอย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 
ปล่อยโดนปล่อยโดน
At ease, soldier.
นี่สิอยู่นี่ทุกทางกูโดนทุกทางกูพูดแค่นั้นแหละอยู่บนหัว
One enemy remaining.
Three.
ไอ้ตาอยู่ข้างบนข้างบนหัวในไซส์
Got five.
เฮ้ย
That's bingo.
ยังโหด
Smoke's down.
แล้วปิดประตูอ่ะ
Sit still.
ส่งไปเจ็ด
Right here.
One enemy remaining.
Enemy spotted.
เอาปืนไปดูก็รู้
Not so tough after all.
ตอนนี้เพิ่งกลับมาเล่นนะ
เออ
Smoke's down.
Reloading.
Reloading.
เมื่อกี้ตัวอะไรวะ
สกายสกาย
โดน
Headshot.
ไม่ต้องปล่อยหรอกอยู่บนหัวสองตัวโอ้โหอยู่ตรงหน้ากูเลยตัวนึงเอาเพื่อนเอา
Tagged.
ยังถ้ามันแม่นกว่านี้มึงแตกไปแล้วแม่งอะมัวแต่เคาะ
หัวไปดิ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มีเวลาเล็งเป้าเลยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
Launching smoke.
ไปให้ ไอ้กูตุยหลัง
Caution here.
กันไว้
Right here.
ลอยหลังได้นะ
One enemy remaining.
ทั้งตระกูล
Spike down A.
โอ้โหแล้วมันเอากู มันไม่เอาเลน่าแต่มันเอากูอีกแล้ว
Spike spotted.
ธรรมดา
ไม่ต้องทุ่มเทอะไรทั้งนั้น โดนสวนก็โดน มันไม่ใช่แกมบิดซะหน่อย ที่โดน 12-6 อยู่แล้วมันก็อยู่ดีๆก็พลิกขึ้นมาเป็น 14-2 อะไรประมาณนั้นอ่ะ
ยังงำเลย Sentinel อ่ะ
วัดดีกว่า
Smoke's down.
แล้วเพื่อนกูอ้อม นั่นไงตายไปหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย อยู่ข้างบนอ่ะ อยู่บนนี้ไม่
Defeated.
One enemy remaining.
สวยสวยสวย
Revealing area.
เป็นปืนเป็นปืน
ไม่เก็บกูชอบอันนี้
ดูเพื่อนไว้ดูเพื่อนไว้ดูตรงรองไว้ดูตรงรองไว้ข้างหน้ามึงอ่ะ เฮ้ยบนหัว
Last player standing.
กูเช็คไปแล้วนะมันไม่เจอวะ เฮ้ยหายตัว ไอ้ก้า
ฮะ
มันหายตัวกูเช็คไปแล้วข้างใต้อะไม่เจอ
Defenders win.
ดำเลยไอ้เหี้ยดำดำ เออเมื่อกี้กูเช็คแล้ว
ก็จบกันไปแล้วครับกับคลิป Valorant ใน EP ที่ 3 นี้นะครับก็อันนี้ช่วงนี้ผ่านปีใหม่แล้วใช่ไหมครับขออวยพรให้ทุกคนขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเวลาคิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับก็ส่วนปีใหม่นี้ผมก็กะว่าจะทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาฝีมือในการตัดคลิปในการเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็ขอฝากตัวในปีใหม่นี้ด้วยนะครับก็ <laughs> ส่วน EP นี้ก็ฝั่งนู้นหาว่าผม smurf นะตามจริงผมก็ไม่ได้ตั้งใจ smurf หรอกอันนี้ผมเล่น unrate ไงมาเก็บนั่นแหละมาคัด rank ใน unrate นะครับก็นั่นแหละโดนฝั่งตรงข้ามหาว่า smurf ตามจริงก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกฝีมือแค่เนี้ยเออก็ rank silver แค่ rank silver 2อ่ะเออประมาณนี้ฝีมือประมาณนี้เลย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับงั้นไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปไปเจอกันนะผม